สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วครับ กับในช่วงของแรงศรัทธา ของทางช่อง เฮงเฮงแสง channel ก็มี วัตถุมงคล ทาง บ่บ่ทราบที่มาครับ เพราะว่าผมก็ได้มาจากนำ พ่อที่ว่าเพิ่นอยู่ โคราช ก็สิเป็น อันนี้ก็สิเป็น ถือว่าสวยงามครับ เป็น พระปางลีลา เป็นเนื้อดินดำเก่า ผมเห็นผมมัก ผมก็เลย ไอ้เลี่ยมกรอบเลยครับ ก็เลยเลี่ยมกรอบไว้ถ้าห้อยคอถือว่าสวยงาม นี่เนื้อดำ ข้างหลังก็แฮ่งงามคัก ไอ้สิ ไอ้ของแท้ก็เบิ่งบ่ได้ยากดอกถ้าเรา ถ้า มันก็สิเบิ่งง่ายง่ายอยู่ ผู้สำหรับผู้เพิ่นเบิ่งเป็นเพิ่นเบิ่งแป๊บเดียวเพิ่นก็รู้เลยล่ะครับ เนี่ยครับ สวยงาม เนื้อดำ เนื้อดิน เป็นเนื้อ ผมว่ามันเนื้อดินนะ นี่สวยงามมากเลยองค์สวยงามมาก เห็นขึ้นอยู่ใน หนัง อยู่ในไอ้ หน้า เฟซหน้านี่อยู่ครับ ในเพจ ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมมี ได้มาไว้ถ้าครอบครอง ไว้ถ้าบูชาไว้ถ้าห้อย นี่ผมเห็นปุ๊บผมมักเลย ผมเอาไปเลี่ยมกรอบไว้เลย ก็ขอขอบคุณหลายๆที่คนเข้ามาติดตามเรื่อยๆที่ ยังให้โอกาสช่องเล็กๆได้ มีกำลังใจได้เฮ็ดได้ทำคลิปต่อๆไปขึ้นเรื่อยๆ ผมก็สิ นำมาเฮ็ดให้เรื่อยๆ เพราะว่าผมก็พอมีให้ ให้เบิ่งอยู่ครับ อันไหนที่ถูกที่ผิดก็ ขอแนะนำ เข้ามาก็ได้ เพราะว่าผมก็สิรับฟัง ผมสิไว้ไปศึกษา วันนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม